สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำเค้กชิฟฟ่อนคาราเมลคัสตาร์ด คาราเมลหอมหวาน เนื้อคัสตาร์ดเนียนนุ่มละมุนลิ้น ที่สำคัญเค้กสูตรนี้นุ่มฟูเบาละลายในปาก อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
ขั้นตอนแรกเรามาทำคาราเมลกันก่อนค่ะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำตาลทรายขาวแล้วก็น้ำเปล่า เมื่อทำเสร็จแล้วเราจะเทใส่พิมพ์ขันข้าวตัวนี้ แม่ซีใช้ขนาด 11 เซนค่ะ ตั้งหม้อเปิดแก๊สใช้ไฟกลาง จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายแล้วก็น้ำเปล่าลงไป ปล่อยให้น้ำตาลละลายเองจนเปลี่ยนสีเป็นสีคาราเมลนะคะ ข้อสำคัญเลย อย่าให้สีเข้มตั้งแต่ในหม้อ เพราะว่าอาจจะทำให้มีรสขมแล้วก็ไหม้ได้ค่ะ ไม่ต้องคนนะคะ ใช้วิธีการเขย่าหม้อแบบนี้แทนค่ะ โอเคค่ะ ได้สีประมาณนี้แม่ซีก็พอใจแล้วนะคะ ปิดแก๊สยกลงแล้วก็ไปตักใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ ตักใส่พิมพ์ละ 1 ช้อนโต๊ะครึ่งหรือว่า 2 ช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ แล้วก็ รีบขยับให้ทั่วก้นพิมพ์นะคะ ทำด้วยความรวดเร็วค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวคาราเมลจะแข็งนะ ประมาณนี้ค่ะ พักตัวคาราเมลไว้ก่อนมาทำคัสตาร์ดกันต่อค่ะ ส่วนผสมก็จะมีไข่ไก่เบอร์ 2 แม่ซีใช้ทั้งฟอง 1 ฟอง แล้วก็เฉพาะไข่แดงอีก 2 ฟองค่ะ ตามมาด้วยนมข้นจืด น้ำตาลทรายชนิดละเอียดจะได้ละลายง่ายๆนะคะ แล้วก็สุดท้ายกลิ่นวานิลาค่ะ มาเริ่มทำในการใส่ไข่ทั้งหมดลงไปในชามผสมนะคะ ไข่แดง 2 ฟอง แล้วก็ไข่ทั้งฟองอีก 1 ฟองค่ะ ตามด้วยกลิ่นวานิลา น้ำตาลทรายชนิดละเอียด แล้วก็ใช้ตะกร้อมือตีให้เข้ากันค่ะ พอน้ำตาลทรายเกือบละลายดีเราก็ใส่นมข้นจืดค่ะ ใส่ลงไปทั้งหมดได้เลยนะคะ คนให้เข้ากันอีกรอบค่ะ พอเข้ากันดีแบบนี้แล้วจะนำไปกรอง1รอบค่ะ เนื้อคัสตาร์ดจะได้เนียนๆนะคะ มาถึงขั้นตอนการทำตัวเค้กแล้วค่ะ ส่วนผสมก็จะมีไข่ไก่เบอร์ 2 3 ฟอง เดี๋ยวแม่ซีจะแยกใช้ทั้งไข่แดงแล้วก็ไข่ขาวเลยนะคะ ตามมาด้วยน้ำตาลทรายชนิดละเอียด น้ำเปล่า น้ำมันรำข้าว ใครจะใช้น้ำมันพืชก็ได้นะคะ กลิ่นวานิลา ผงฟู นมสดรสจืด และตัวสำคัญที่จะทำให้เนื้อเค้กฟูเบาเป็นพิเศษก็คือแป้ง แม่ซีเลือกใช้แป้งสาลี UFM ตราบัวแดง เพราะเป็นแป้งชนิดพิเศษ โม่จากข้าวสาลีที่มีคุณภาพสูงด้วยกรรมวิธีพิเศษ มีปริมาณโปรตีนต่ำ เหมาะสำหรับนำมาทำขนมที่มีเนื้อละเอียดนุ่มฟูเบา เช่น ซาลาเปา ปุยฝ้าย เค้ก คุกกี้ หรือนำมาผสมกับแป้งขนมปัง เพื่อให้ขนมปังนุ่มขึ้น นอกจากแป้งบัวแดงแล้วทาง UFM ก็ยังมีแป้งสาลีตราว่าว หงขาว พัดโบก เป็นแบรนด์แป้งข้าวสาลีแบรนด์แรกในประเทศไทย ที่ผู้บริโภคไว้วางใจมายาวนานกว่า 60 ปี แป้ง UFM คุณภาพทุกถุงวางใจได้ มาทำในส่วนของไข่แดงก่อนค่ะ แยกเฉพาะไข่แดงมา 3 ฟองนะคะ ส่วนไข่ขาวเก็บไว้ตีมือแรงนะ จากนั้นใส่กลิ่นวานิลา และน้ำตาลทราย ตีให้เข้ากันก่อนค่ะ พอเข้ากันดีแล้วก็ใส่นมสดรสจืด น้ำเปล่า คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำมันรำข้าว คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ชั่งแป้งบัวแดงให้ได้ 100 กรัมค่ะ ร่อนแป้งลงไปในชามผสมพร้อมผงฟูค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ เนี่ยนะคะ ให้ทุกอย่างเข้ากันดี แป้งไม่เป็นเม็ดก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ พักในส่วนของไข่แดงไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปตีไข่ขาวกันต่อค่ะ การตีไข่ขาวเราจะใช้ไข่ขาวที่แยกไว้เมื่อกี้ 3 ฟองนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายชนิดละเอียด น้ำมะนาว ตัวน้ำมะนาวเนี่ยจะช่วยทำให้โครงสร้างไข่แข็งแรงขึ้นไม่ยุบตัวได้ง่ายนะคะ หรือใครจะใช้ cream of tartar ก็ได้ อัตราส่วนเท่ากันก็คือเศษ1/4ช้อนชาค่ะสำหรับอัตราส่วนทั้งหมดแม่ซีพิมพ์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้ว สามารถเข้าไปดูกันได้ค่ะ เราก็จะใส่น้ำมะนาวลงไปเศษ1/4ช้อนชา จากนั้นก็ตีด้วยสปีดกลางจนกระทั่งเกิดฟองหยาบค่ะ พอเกิดฟองหยาบแล้วก็ทยอยใส่น้ำตาลที่เราเตรียมเอาไว้ แต่แม่ซีจะแบ่งใส่ 3 รอบนะคะ พอเราใส่จนหมดครบ 3 รอบเนี่ย ก็ให้ปรับเป็นสปีดสูงสุด แล้วก็ตีจนกระทั่งไข่ขาวตั้งยอดกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ ให้สังเกตนะคะ ตั้งยอดแบบนี้แล้วก็ปลายงุ้มลงมาเล็กน้อยแบบนี้ถือว่าใช้ได้ เวลาอบออกมาเนื้อเค้กก็จะมีความนุ่มฟูเนียนละเอียดค่ะ จากนั้นให้ตีด้วยสปีดต่ำสุดเป็นเวลา 1 นาทีเพื่อตัดอากาศนะคะ เนื้อเค้กจะได้เนียนๆนะ แบ่งไข่ขาวที่ตีได้ใส่ลงไปในชามไข่แดงนะคะ โดยแบ่งใส่ 3 รอบค่ะ ค่อยๆตะล่อมให้เข้ากัน อย่าตีแรงค่ะ ไม่งั้นไข่มันจะยุบนะคะ โอเค แม่ซีก็ผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำ3ส่วนที่เราทำเอาไว้เนี่ยไปประกอบร่างกันเลยค่ะ เริ่มจากตักน้ำคัสตาร์ดนะคะ ใส่ลงไปในพิมพ์ขันข้าวประมาณ 6 ช้อนโต๊ะค่ะ คนก่อนนะคะ ใช้ช้อนแกงนี่แหละตัก 1 2 3 4 5 6 ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็บีบแป้งใส่ลงไปให้เกือบเต็มพิมพ์ค่ะ ใครจะใส่ถุงบีบแบบนี้ก็ง่ายและสะดวกนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ ใช้ช้อนตักได้เลยนะ ประมาณนี้ค่ะ หยอดแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วให้หาไม้จิ้มฟันแบบนี้ค่ะ วนนะคะ ไม่ต้องจิ้มลงไปลึกมากนะ เพื่อให้ฟองอากาศพวกนี้มันหมดไปอะนะคะ ประมาณอย่างนี้นะ และเราจะอบแบบรองน้ำ ฉะนั้นใส่น้ำร้อนลงไปสักประมาณ 200 ml ก็ได้ค่ะ ถึงแค่ประมาณก้นพิมพ์อะนะคะ ประมาณนี้แล้วก็นำไปอบ วอร์มเตาอบล่วงหน้า 20 นาที ใช้ไฟในการอบอยู่ที่ 170 องศาเซลเซียส ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม ใช้เวลาอบ 35 นาทีค่ะ เค้กของเราก็อบสุกเรียบร้อยนะคะ ยกขึ้นมาจากถาดแล้วก็วางพักไว้บนตะแกรงได้เลยค่ะ หอมมากๆเลยนะคะตอนนี้ เราจะพักให้ขนมเย็นสนิท จากนั้นแกะจากพิมพ์แล้วก็มาชิมกันค่ะ ขนมก็เย็นตัวลงแล้วค่ะ เดี๋ยวเรานำมาใส่กล่องกันนะคะ กล่องตัวนี้จะเป็นกล่องเค้กเป็นกระดาษนะคะ กว้างยาวอยู่ที่ 11 คูณ 12.5 เซนค่ะ ส่วนวิธีการนำใส่กล่องนะคะ ใช้กล่องคว่ำไปแบบนี้ แล้วก็พลิกกลับเลยค่ะ ค่อยๆดึงขึ้นนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะตกแต่งหน้าให้สวยงามด้วยผลไม้ตามชอบนะคะ แม่ซีก็จะมีบลูเบอร์รี่นะคะ และเพิ่มสีสันด้วยยอดสะระแหน่ค่ะ เท่านี้ขนมของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมขายเลยนะคะ มาชิมกันเลยนะคะ มาดูความนุ่มของเนื้อเค้กกันค่ะ นุ่มมาก นี่ค่ะ ดูความละเอียดของเนื้อเค้กนะคะ ชิมกันเลยค่ะ เนื้อเค้กเนียนนุ่มละมุนลิ้นละลายในปากเลยค่ะ เวลาเคี้ยวไปเจอคัสตาร์ดแล้วก็ตัวคาราเมลนะคะ หอมหวานติดขมนิดๆค่ะ อร่อยลงตัวสุดๆ ลองไปทำกันดูนะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ